oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
พูดถึงเรื่องของการชมภาพน่ารัก ชมภาพความหล่อชมภาพความสวยก็ได้เช่นเดียวกันกับปฏิทินของช่องวันนะคะ
ค่ะ ใช
ที่เหล่าศิล่ปินดาราเนี่ยเขาก็เพิ่งจะไปแจกกันมาคุณผู้ชมขาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากับปฏิทินปี 2566 ศิลปินไปกันเยอะมาก
อืม ใช่เนี่ยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทั้งฟิล์มธนภัทรนะคะ แจมรัชตะ ตรีพรพัฒน์ตรงตรงกฤษกรนี่เฟิร์นนพจีราก็มาไบรท์นรพัฒน์บินสรีทรเพลงขวัญนัตยาเบนริวิยานันท์นะคะ คือคนทับกันมาเพียบเลย หลายคนเนี่ยรอว่าอยากจะรับปฏิทินกับมือของเหล่าดาราจากช่องวัน 31 แล้วก็มากันกว่า 500 คนเลยนะคะ มารวมตัวกันอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวบรรยากาศเป็นยังไงคุณผู้ชมเรารวบรวมมาให้ได้ชมกันสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมไบค์กับพี่เฟิร์นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เป็นงานแจกปฏิทินช่องวันนะครับผม limited สุดๆ คนคือแบบล้นมากๆเนาะข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้ก็คือบรรยากาศข้างหลังเวทีเนี่ยครื้นเครงมากๆ
มากๆ ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะคะ แบบว่าวันนี้เราแจก 500 เล่มแต่ดูจากปริมาณผู้คนที่มารอแล้วเนี่ยไม่น่าพอ
ใช่ ไม่พอ แบบไม่พอเลยแหละ ต้องมีสักประมาณ 2,500 เล่มถึงจะมีลุ้นว่าพอหรือเปล่า
ใช่ จริง
มีความสุขมากค่ะ ก็เห็นคนมาเต็มเลย แล้วก็พวกเราถือว่าเป็นตัวแทนช่องวันในการแจกความสุขให้กับทุกคนละกัน
จริงๆ แล้วคือในปฏิทินไม่ได้มีแค่พวกเรานะคะ แต่ว่าก็มีพี่ๆ นักแสดงในช่องวัน แล้วก็คนที่มีผลงานร่วมกับช่องวันในปีหน้าด้วยนะคะ
คนก็อยากจะขอส่งต่อความสุขนะคะ ขอให้ปีใหม่ 2566 ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ อย่าลืมดูช่องวัน 31 ค่ะ
Happy New Year!
โอ้ยคนเยอะมากเตยพี่ไม่ได้ไปทำไงดีเพราะวันนั้นเขามีแจกแค่500อันเองอะ
เออ จริง มีอีกหลายคนนะคุณผู้ชมที่ได้ไปเรียกว่าไปมีรอยยิ้มมีความสุขกับเหล่าบรรดานักแสดงเนอะแต่ว่าไม่ได้ปฏิทินกลับไปนะคะ เหมือนพี่เดียแบบนี้เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะคะที่
ค่ะ
www.one31.net ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปดาวน์โหลดกันได้เลย
โอเคจะได้ไม่พลาดเนาะว่าแบ่บจริงๆวันนั้นนะก็มีคนที่ตั้งใจจะไปแต่ว่าไม่ทันอยู่ดีเพราะเขาเปิดให้ลงทะเบียน
ใช ใช่
4 โมงเย็น
ก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ